พอโควิดเข้ามารัฐบาลสั่งปิดตลาดงานกลางคืนนี้โดนปิดตัวหมดเลยภาพที่มันดูเป็นเจ๊้าของตลาดมันโดนทวงหนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีเป็นหนี้ปัเดเครดิตยี่ปิบใบตกงานค่ะแถมตกงานตอนท้องแก่แดเดือน ตั้งแต่โควิดวันแรกจนถึงโควิดวันนี้บอกเลยค่ะอีมีรายได้6หลักเป็นต้นมาจดนี้ไปทั้งหมดกับบัตรเครดิตนะคะ20บไป2ล้านบาทค่ะ4เดือนแรกในระบบฟูลฟิเมตนของฝนนะได้เงินแสนแล้วค่ะทุกคน2องปีครึ่งค่ะได้เบนซ์ SLK ฟรีๆเลย1คันค่ะเป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิตนี้สามารถพลิกชีวิต เด็กสืบธรรมราคนคนหนึ่งได้และที่สําคัญยังสามารถทําำเ้เยีมีเงินเก็บเก็ดอย่างสามารถที่จะซื้อบ้านรวมตกแต่งมูลค่ากว่า25ล้านบาทถ้าเทียบกับงานเดิมของเราเราจะต้องใช้เวลาประมาณสัก30ปีปุ๋ยฟ้ายสามารถสร้างรายได้นะคะห้าแสนถึง1ล้านบาทนะคะต่อ1น1เดือนถ้าวันนี้นัตตี้นั่งขายหอยคกอยู่ตรงนั้น่ะ ไม่รู้กี่ปีอะถึงจะได้รถเบนซ์นจากแม่ทีมรถทัวร์ตอนนี้กลายเป็นแม่ทีมรถเบนซ์แล้วนะคะ